สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมา ชมการผ่าหัวบอนสีชายชลนะครับ หรือว่าบอนสีอะไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมนะครับ ติดตามคลิปนี้นะครับ แล้วท่านจะพบกับ ประสบการณ์ใหม่นะครับ ผ่าหัวบอนสีนะครับ โดยที่ต้นนั้น ไม่โทรมนะครับ และก็ไม่ต้องอบด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรกันนะครับ วิธีนี้นะครับที่ผมทำนะครับ ได้ผลจริงนะครับ ด้วยประสบการณ์จริงนะครับ ชมกันนะครับ คลิปนี้นะครับ เชิญครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มา พบกับประสบการณ์ใหม่นะครับ ที่ผมนั้นคิดขึ้นเองนะครับ ก็มีหลายคนนะครับ ก็หลายความคิดนะครับต่างๆกันนะครับ ในการผ่าหัวบอนสีนะครับ แต่วิธีของผมนั้นนะครับทำอย่างไรนะครับ ถึงจะไม่ ทำให้ต้นไม่โทรมนะครับ ก็คือ ผมใช้น้ำฉีดลงไปตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ใช้น้ำฉีดลงไปเลยนะครับ น้ำฉีดไปนะครับ พอเห็นหัวบอนแล้วก็เราก็เอาคัตเตอร์กรีดเลยนะครับ จะตัดชิ้นเท่าไหร่แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวของเรานะครับ ว่าต้องการเยอะต้องการน้อยนะครับ แบบนี้นะครับ ต้นไม่โทรมนะครับ นี่ผมผ่าไปหลายวันแล้วนะครับ ต้นอย่างปกตินะครับ ไม่ต้องอบด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อย่าง สีสันสดสวยเหมือนเดิมนะครับ ใบไม่ตกนะครับ ไม่ต้องดามนะครับ นี่นะครับ ประสบความสำเร็จ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับก็ แทนที่จะมีต้นแม่ต้นเดียวนะครับ ก็ได้ ลูกขึ้นมาแล้วนะครับ กำลังงอกนะครับ ชายชลนะครับ บอนสีชายชลนะครับ ที่ ได้รับความนิยมนั้นอยู่ตลอดกาลนะครับ ต้อง เพิ่มปริมาณของเขาออกมานะครับท่านผู้ชมนะครับ แทนที่เราจะมีต้นเดียวนะครับ แต่เราก็สามารถผ่าหัวออกเป็นชิ้นนะครับ เพาะนะครับ จะได้ต้นใหม่ขึ้นมานะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ นี่เป็นต้นของจอมทัพนะครับ ใช้วิธีเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ฉีดน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็แยก ลูกแยกหน่อออกมานะครับ แล้วก็ หลังจากที่แยกแล้วนะครับ ก็ เฉือนเอาหัวบอนนั้นออกมานะครับ ด้วยคัตเตอร์นะครับ คือผมไม่ล้มต้นนะครับ ไม่ล้มต้นเลยนะครับ ต้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องฉีดอ้อมต้นนะครับท่านผู้ชม ฉีดลงไปน้ำน้ำแทงลงไปเลยนะครับ ดินก็จะ ผุดขึ้นมานะครับ แล้วก็เห็นหัวบอนก็ คัตเตอร์ กรีดเลยนะครับ ต้องการชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ วิธีนี้นะครับ ผมคิดว่าดีที่สุดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ไม่ต้องถอนต้นออกมานะครับ หากท่านผู้ชมถอนต้นออกมานะครับ จะมีอาการโทรมนะครับ เพราะผมนั้นนะครับทำมาแล้วนะครับ เคยทำมาแล้วนะครับ ประสบการณ์นี้นะครับ เป็นประสบการณ์ตรงจาก นำพลหมูย่างเกาหลีเองนะครับ ได้นำมาให้ แบ่งปันนะครับ ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามช่องนำพลหมูย่างเกาหลีอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนำพลหมูย่างเกาหลีด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ